เคยไหม ที่ต้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะสัมผัสเย็นเฉียบของคนที่เคยรักและทรยศ ผมตื่นขึ้นมาแบบนั้นทุกคืน เรื่องมันเริ่มตอนที่ผมตัดสินใจหักหลังวิน เพื่อนสนิทที่สุดของผมเอง เพื่อเงินก้อนโต ผมขายความลับธุรกิจของเขาให้คู่แข่งจนวินล้มละลาย วันนั้นวินมาหาผมใบหน้าเขาซีดเผือด ดวงตาแดงก่ำ แกทำอะไรลงไป นี่มันชีวิตฉันเลยนะเว้ย เสียงเขาเจือด้วยความเจ็บปวด ผมได้แต่หลบตา ไม่กี่วันต่อมา ข่าวการตายของวินก็มาถึง เขาขับรถชนต้นไม้เสียชีวิต ผมคิดว่าผมจะปลอดภัยแล้ว ผิดถนัด คืนแรกที่วินตาย ผมได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆตอนตี 2 ผมเปิดออกไป ไม่มีใคร แต่กลิ่นดินชื้นๆลอยเข้ามาในห้อง แล้วผมก็เริ่มเห็นเงา เงาที่เคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้าในมุมมืดของห้อง เงาที่เหมือนคนกำลังจ้องมอง คืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนถูกบีบคอ ลืมตาขึ้นก็พบวินยืนอยู่ปลายเตียง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาของเขาว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความแค้น เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นข้างหู แกคิดว่าจะหนีพ้นเหรอวะ ไอ้เพื่อนทรยศ ผมกรีดร้องพยายามจะขยับ แต่ทำอะไรไม่ได้ เขาโน้มตัวลงมา ใกล้จนผมสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ ความลับทุกอย่างที่แกซ่อนไว้กำลังจะถูกเปิดเผย พร้อมกับชีวิตที่เหลือของแก จากวันนั้นผมก็ไม่เคยได้นอนหลับอย่างสงบอีกเลย ทุกเสียง ทุกเงา ทุกสัมผัส คือวินที่ยังคงตามทวงแค้นไม่จบสิ้น และบางที คุณอาจจะกำลังถูกจ้องมองอยู่เหมือนกัน